ครับผมตอนนี้นะครับก็มาถ่ายปฏิทินนะครับเป็นของ ปฏิทินนะครับเป็นของเดือน
จะจิ้มตาอยู่แล้ว
ผมก็เป็นของละครเรื่องดวงใจจอมกระบี่ที่จะ on air ในปีหน้านะครับ
เดือนนี้ก็จะได้เห็นพวกเราแล้วก็มีพี่เอสเธอร์มีไบรท์มีหมอเหน่งแล้วก็มีเพลง
บังบัง
ไม่เลยเพื่อนไม่เลยเพื่อน
เปลี่ยนเป็นเอสเปลี่ยนเป็นเอสเลยกัน ขายาวไปนะจ๊ะพี่ขวัญ
ไม่ขยับไม่ขยับ
อยากที่จะทำร้านอาหารที่ตัวเองทำอยู่ให้ประสบความสำเร็จค่ะ อันนี้เอสได้ทำการเหมือน renovate ร้านใหม่ ไปเหมือนเปิดที่ใหม่ ก็คือเรียกว่าทำทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลยค่ะ เป็นอีกเป้าหมายหลักเลยของปีหน้าค่ะ
ปี 2566 เนี่ยก็หนึ่งก็มีโปรเจกต์มีเป้าหมายแล้วที่ตัวเองอยากทำก็อยากให้ทุกคนติดตามผ่านแบบโซเชียลมีเดียของหนึ่งก็ได้ก็มีงานงานหนึ่งที่หนึ่งรู้สึกว่าอยาก challenge ตัวเองเลยครับก็อยากจะทำให้ได้เกาะขอบจอรอเลยรอขำเลย
สนุกกันตั้งแต่แต่งชุดแต่งหน้าแล้วนะก็วุ่นวายพอสมควรนะครับผม
เพราะว่า
มันเป็นการถ่ายเขาเรียกว่าอะไร photo shoot outdoor ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะปกติแบบจะถ่ายในสตูปีนี้ค่ะมันมีแบบความแปลกใหม่เยอะ
เราก็มาเป็นแก๊งนะฮะมีเด็ก 12 คนเต็มไปหมดเลย
เรื่องความสดใหม่เราไม่แพ้แน่นอน
ก็ต้องรอติดตามนะครับ
นี่ของผมเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่แบบได้ใช่ครับผมแบบ ตื่นเต้นนอนไม่หลับเลย
ไว้กับพี่ปื้มนะคะขอฝากปฏิทินช่องวัน31ด้วยนะคะ
นอกจากฝากปฏิทินแล้วนะครับก็ ฝากโปรเจกต์ใหม่ของพวกเราด้วยนะครับรับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
เดือนมิถุนายนค่ะ มี
เตียวหุยครับผม
ค่ะมีเซียงเซียง
ทีมครับผม
ค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะก็จะมีพี่การแล้วก็พี่เบสแล้วก็น้องมุกด้วยค่ะ
ครับผม
แน่นอนว่าต้องธีม blue jeans ค่ะ เป็นไงในความน้ำเงินนี้มันมีเฉดของมันค่ะอย่างอันนี้ก็จะเป็นน้
ำเงินครับ
ส่วนอันนี้ก็จะ น้ำเงินน้ำเงิน อันนี้ก็
น้ำเงินน้ำเงิน
โอเคโอเค
ก็เป้าหมายที่อยากทำปีหน้าหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องละครทีสิสค่ะ คือ คณะที่หนูเรียนมันจะต้องทำละครเวทีเพื่อส่งจบ ก็อยากให้การทำเรื่องนี้เป็นไปได้ด้วยดีให้ผู้ชมได้รับชมกันค่ะ
มีละครกับทางช่องวัน31นะครับอยากจะให้ละครเรื่องนี้ครับออกมาคนดูชื่นชอบนะครับเราคิดว่าน่าจะได้ดูคอนเสิร์ต อีกมากมาย ซึ่งก็มีติดต่อมาเยอะครับผมติดต่อเป็นคอนเสิร์ตแบบคอนเสิร์ตใหญ่อะไรเงี้ยฮะเป้าหมายของผมก็คืออยากทำงานตรงนี้ครับให้มันดีที่สุดก่อน ให้ทุกคนได้มีความสุขกับงานของเรา
พี่มีเวลาแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งเบสแป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ไปค่ะ
ฝากติดตามปฏิทินช่องวันด้วยนะคะ ปี 2566 นะคะทุกคน เดือนมิถุนายนนะคะ ก็ไม่ต้องสืบว่าจะสวยขนาดไหน